สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวันนี้ก็พับกบ
พบกับ <laughs> ไม่เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เป็นไงเอา
เอาเป็นว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฉยๆครับวันนี้ก็
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชื่อมเชื่อมแล้วกัน
วันนี้ สายขนมหวาน
ครับอะไรนี่อะไรโมมิอะฮะ
โมโม่
อืม
มูมู
อืม
โยโย่
เฮ้ย <laughs> คือโม
โมจิโมจิ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อ๋อใช่ใช่ โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ดูนะครับโอ้ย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 
ของผมเป็นรสช็อกโกแลตนม
ของผมเปปเปอร์มินต์
อ๋อ
ผมสายเย็นน่ะ
อ๋อสายเย็นเหรอ
สายเย็นผมอะ
อ๋อชอบแบบเย็นๆนะ
ชอบเย็นๆเขียวๆหน่อยพวกเขียวๆกินอะไรเงี้ยชอบเขียวๆหน่อย
อ๋อส่วนพี่ชอบนมนมจากเต้า <laughs>
อ่านออกจริงอะว่าเป็นรสนม
แน่นอน แน่นอนจะให้ผมแปลให้ดูไหมครับ
ของผมนี่มันยังพอเดาได้นะเพราะว่ามันอ่านไม่ออกหรอกภาษาญี่ปุ่นอะแต่ว่า มันมีอันนี้ไง
ครับ
ใบ สาระแหน่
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 ก็บ้านเราเรียกสาระแหน่
สาระแหน่
เอาด่ากูนี่พี่
ใบสาระแหน่พี่
เออ
ใบสาระแหน่ครับก็อันนี้นะครับเราก็ได้มาจากเพื่อนของเรานะครับที่ ส่งมาให้
อืม
จาก ไปต่างประเทศนะครับเพื่อนเราไปมาก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วข้างในมันเป็นยังไงซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เราเปิดซิงเลยแล้วก็ว่าได้แกะเลยนะ
อืม ครับ
ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้
โอ
อ๋อฮะแค่เนี้ย
้
<laughs> อ๋อยังมีอีก
มีอีกมีอีกมี
นี่
8 ชิ้นนะครับทุกคน
อ๋อมีทั้งหมด8ชิ้นนะครับห่อละ 4นะ
8 ชิ้น8 ชิ้น ห่อละ4
ห่อละ4 ก็
โอ้
ก็หมดแล้วอ่ะ
ดูค่อนข้างมาตรฐานครับดูครับโอ้มีการใส่กันชื้นด้วยนะครับแล้วมีไม้แคะด้วยนะทุกคนไม้แคะ
ไม้แค่เรียกว่าไม้จิ้มเดียว <laughs> ไม้แค่
อันนี้เป็นรส
นี่เอาให้ดูอย่างนี้แล้วกัน
ช็อกโกแลตนม ช็อกโกแลตนม โอ้
โอ้ย เฮ้ยอันนี้เหมือนมีอะไรราดแบบข้างหน้ามาด้วยนะทุกคน
โอเคเอาเรา ลองอันนู้นก่อนดีกว่า
โอเคอันนี้แกะก่อนนะก็เดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อน
รส ช็อกโกแลตมิ้นท์
ก็นี่นะครับก็จะเป็นแบบ นะดึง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 อุ้ยเป็นแบบดูทุกคน ผมไม่ใช้ผมขออนุญาตใช้มือนะ ก็จะเป็นแบบเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นแบบ ลองกัดแบบนี้ไหมหรือว่าฉีกให้เพื่อนดู
ฉีกก็ได้
ฉีกให้ดูนะ
โอ้ยข้างในมันก็จะเป็นแบบไส้เป็นไส้นะ ไส้มิ้นท์จะเป็นแบบเป็นกลิ่นมิ้นท์เหมือนหมากฝรั่งนะ
ไอ้บ้า
อ๋อไม่ใช่
กูรู้กูไหวเตาทัน
<laughs> เดี๋ยวผมลองชิมด้วยกันนะ
รอตั้งนานแล้ว
อืม
เป็นไงบ้างครับกับรสช็อกโกแลตมิ้นท์
อร่อยนะทุกคน อืม อืม
นุ่มมากเลย
อืม
ก็เหนียวว่ะ
อืม อืม
เหมือนกิน ลูกอม ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ที่มีไส้ช็อกโกแลตนะครับ
อืม
อร่อยครับ
มาลองอีกอันหนึ่ง
อันนี้คือรส ช็อกโกแลตนม
อืม เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะ
ไส้ต่างกันมากเลยนะครับ
นี่นะครับข้างในไส้ก็จะเป็น
ไส้ตัวนี้จะเหมือน ไออันช็อกโกแลตมิ้นท์นั่นน่ะ
เป็นช็อกโกแลตนะ
ไส้มันจะเหลวๆนะแต่ว่าไส้ ของช็อกโกแลตนมเนี่ยมันจะแบบแข็งๆนิดนึงนะครับเหมือนกับ ช็อกโกแลตแท้อะไรแบบประมาณนี้นะครับ
Okay.
ต่างกันเลย
ต่างกันมากครับ เหนียวนุ่ม ดูเลยกัน แล้วก็ที่สำคัญครับ
เฮ้ย ทำไมอะพี่
ติดฟันเป็น
ติดฟันเหรอ
ช่วยพี่ทีดิทำไงดีวะน้อง
นี่เลยครับ
Okay.
เป็นไง
อะไรเหรอนั่นน่ะ
ทำไมพี่ไม่ใช้กลิ่นจัน Herbal Toothpaste ทีเด็ดตัวจัดการปัญหาทั้งหลายเรื่องช่องปากยิ่งจัดฟันยิ่งต้องใช้เพราะส่วนใหญ่จัดฟันมาแล้วฟันจะเหลืองและไม่ทำลายสารเคลือบฟันส่วนคนไหนไม่จัดฟันก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะพี่ ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรถึง8อย่างก้านพลูเปปเปอร์มินต์สารสกัดข่อยว่านหางจระเข้ชะเอมเทศสารสกัดมะนาวสารสกัดใบฝรั่งสารสกัดใบชาเขียวซึ่งพวกนี้มีส่วนช่วยในการยับยั้งการเกิดหินปูนแล้วก็ดับกลิ่นปากป้องกันฟันผุช่วยให้ฟันแข็งแรงสุขภาพปากและฟันที่ดีเยี่ยมเลยนะพี่
โห ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็นี่พี่ต้องใช้นะจริงๆมันดีเห็นผลได้ในหลอดเดียว
จริงเหรอครับ โอ้ในหลอดเดียวก็เห็นผลแล้วเหรอครับ
ครับผมและยิ่งช่วงนี้นะเขายิ่งมี กิจกรรมให้ทำด้วย
กิจกรรมอะไรเหรอครับ
กิจกรรมที่ผมว่านะครับก็คือ อยากชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมกันโดยการแคปหน้าจอของเรานะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ถ้าเพื่อนๆแคปหน้าจอเราแล้วก็ส่งไปในเพจกลิ่นจันนะครับแล้วก็ เนี่ยบอกว่าดูรายการเราแล้วก็ตามมาจากรายการเราเพื่อมาซื้อนะฮะคุณก็จะได้ส่วนลดจากปกติ3หลอด525
Okay.
บาทก็จะลดเหลือเพียง500 บาทพร้อมจัดส่งฟรีและยังไม่หมดแค่นั้นนะพี่
มีอะไรอีกเหรอครับเบนซ์
เราจะได้แปรงสีฟันด้วยครับผมธรรมชาติสุดๆไปเลยครับก็นี่นะครับผลิตภัณฑ์ที่คุณจะได้เมื่อถ้าคุณบอกว่ามาจากรายการเรานะครับเฉพาะรายการเราเท่านั้นนะครับ
โอ้ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ครับผม อ่ะกินต่อดีกว่า แค่นี้ก็มั่นใจแล้วอ่ะ
อื
อย่าลืมนะครับกลิ่นจัน
ม
Herbal Toothpaste
อ๋อนี่สรุปขายของเหรอ
นิดหน่อย <laughs> ผู้สนับสนุนเรา
อ๋อ
<laughs> เอาสักหน่อย
อ๋ออ๋อสรุปโฆษณาเข้าเหรอครับเอาตบมือสิครับเย
ครับผมเว้ย โอ้้ย
ขอกราบงามๆขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ยาสีฟันกลิ่นจันทร์
อย่าลืมนะครับขาวกว่าใครมั่นใจในหลอดเดียวกลิ่นจัน Herbal Toothpaste
ที่